สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางของสับปะรดสีนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ก็เรียกรวมๆกันว่าสับปะรดสีนะคะ อันนี้ก็ จะขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ได้มา อีกหนึ่งหน่อแล้วนะคะ นี่ลากทะลุนี่แล้ว แล้วก็ยังมี กิเลนแดงนะคะของน้าเล็ก เอาไว้ในร่มแล้ว ใบยาวขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้บาลังพยอเอามาตั้งตากแดดไว้นะคะ ตอนเขามีดอก ตอนนี้ดอกเขายุบหมดแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกหน่อนะคะ นี่ค่ะ จะมีหน่อเล็กๆแตกขึ้นมานะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ต้นของเขาต้นแม่นี้ เขาจะ ยุบลงไปเลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาเริ่มถ้าเขาออกดอกแล้วเขาจะยุบหรือเปล่า เพราะว่าเขามีหน่อขึ้นมาใหม่นะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีหน่อเล็กๆนี่ขึ้นมา อันนี้หน่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็จะแยกนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอบำรุงดู เพิ่มดินเพิ่มปุ๋ยให้เขาไปนะคะ อันนี้ก็เอามาตั้งตากแดดแล้วเพราะตอนแรก เอาไว้ในร่ม ใบก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แต่ใบแบแล้วก็ยาวขึ้นยาวขึ้น จนถาม ช่องนาเล็กนะคะ กิตตินายชาแนล บอกว่า ให้ อยู่ที่แดด ก็เลยเพิ่งจะย้ายออกมานะคะ ตอนที่เขามีดอกนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มดินนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ปลูกมาหลายปีนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะสองสองปีเข้าปีนี้นะคะ ซื้อมาตั้งแต่ ต้นเล็กกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ แต่รู้สึกว่ารากเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เหมือนจะมีติดเน่าๆ แล้วก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะคะ นานๆจะรดน้ำสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกลงใหม่นะคะ บางทีรากเขา เขย่งขึ้นมาตามยอดสูงขึ้นนะคะ ก็ทำให้ รากเขาหาอาหารให้ไม่พอนะคะ แล้วก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ ปุ๋ยหมักน้ำหมักก็ไม่ได้ลด ปุ๋ยสารเคมี ก็ไม่เคยได้ใส่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเปลี่ยน ดินให้เขาใหม่ เปลี่ยนดินใหม่เพิ่ม ปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่มมะพร้าวสับ อีกเล็กน้อย นี่ค่ะ ก็จะได้สี เดี๋ยวเอามาไว้ที่ แสงมีก็เดี๋ยวจะสีสวยนะคะ แล้วจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ส่วนต้นนี้รากก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ แต่ก็ตอนที่ซื้อมานี่ต้นนี้มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้นโตขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะฝังเขาให้ลึกลงไป ให้ถึง เรียกว่าคอก้านเลยนะคะ อัดดินให้แน่นๆเพราะว่าอาจจะเป็นที่ว่าโคนเขาลอยขึ้นมาลากโครงเคลง หาอาหารกินไม่พอก็เลยทำให้เขาดูโทรมๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่เคยได้ดูแลอะไรเลย ปลูกแล้วแล้วการเห็นเขาสวยก็ได้แต่มอง ไม่ค่อยได้สนใจเขานะคะ สับปะรดสีเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ ที่ได้แยกออกมา ก็น่าจะประมาณ สองเดือนได้นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเพิ่มดินนิดนึง นี่ค่ะแล้วเพิ่มดินให้เขาแล้วก็จะดูสวยดีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกิเลนแดงของน้าเล็กนะคะเดี๋ยว ลองลื้อดูสักนิดหนึ่งโอ้โห รากเขาไม่ลงข้างล่างเลยเนาะ รากเขาหากินอยู่แค่ข้างบนเนาะ นี่มีหน่อหนึ่งนะคะ อันนี้หน่อก็พอสมควรแล้วนะคะจะแยกออกเลย เพื่อเขา เพื่อเขาจะได้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้ หน่อนี้ยังเล็กอยู่ยังปล่อยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนดิน ใส่ปุ๋ยคอกให้นิดหน่อยนะคะ รากเขาดูเหมือนจะมีปัญหานะคะ เหมือนจะเป็นรากมีปมปม ถ้าเป็นรากมีปมปมก็คือจะเป็นมดนะคะ มดที่เขาเรียกว่ามดขี้ไก่นะคะจะทำให้ มีปัญหาในระบบรากของพืชนะคะ อันนี้ก็บาลังพยังวังพยอมก็สังเกตมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ถ้ามดขี้ไก่ไม่ว่าจะลงกระถางต้นไม้ต้นไหน ก็มักจะมีปัญหาก็คือพืชจะชะงักการเจริญเติบโตนะคะ ค่ะทีนี้ถ้าเราใส่ดินให้เขาเต็ม เขาก็จะได้เจริญเติบโตได้ดีหากินได้ดีนะคะเพราะว่า สับปะรดนี้บ้านไร่วังพยอมไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยไม่ค่อยได้ เพิ่มดิน แร่ธาตุอาหารเลยนะคะ ทำให้รากเขาคลอน คลอนไปคลอนมานะคะ อันนี้ก็ใส่แน่นแล้วนะคะนี่ค่ะโค้งไม่หล่นแล้วไม่คอกแคลกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันสองหน่อนี้นะคะหรือว่าเขาจะแตกหน่อขึ้นมาอีก ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวส่วนอันนี้ เป็นหน่อเล็กนะคะเดี๋ยวเราก็ ใส่กระถางใหม่นะคะ อันนี้เราแยกหน่อมาแต่เขาก็มีรากติดมาด้วยแล้วนะคะก็สามารถที่เราจะแยกได้ถ้าจะโตกว่านี้เราค่อยแยกก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ต้นแม่เขา รับเลี้ยงลูกเยอะนะคะ ก็เลยแยกมาก่อนนะคะ แยกเอามาเลี้ยงเองดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนดิน เพิ่มดินเปลี่ยนกระถาง เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ มังกรนะคะ มังกรแดง ก็คือสับปะรดสีชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็ดูสวยดีแปลกตานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ